กลับมาช่วงนี้กับเฮฮาหน้ากองครับ เย็นนี้แล้วนะฮะกับคอนเสิร์ตใหญ่ของหนุ่มๆวงเกทสึโนวานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปมันส์กันนะ
ค่ะ
เรามีความพร้อมของหนุ่มๆที่ซุ่มซ้อมอุ่นเครื่องมาให้ชมกันก่อนครับ
อืมๆ จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ แต่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหม ฉันอยู่ตรงนี้ โอ๊ยยิ่งร้องยิ่งงง ต้องไปถามต้นฉบับเขาดีกว่า แต่ว่าอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่ไป โอ๊ย เราใกล้ชิดมากอ่ะ ใกล้ชิดแบบ ได้มาฟังอยู่ข้างๆนักร้องเลยนะคะ จริงๆเรานั่งฟังเลยก็ได้นะ ขอ2 วิช่างภาพค่ะลุกไม่ขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไม่ได้มารบกวนอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
<laughs> เมื่อกี้ก็ว่าแล้วว่าเพลงขึ้นในหัวแต่อยู่2เพลงสลับกันไปสลับกันมา งงมากมันคืออะไรยังไงคะ
มันคือการซ้อมพิเศษของพวกเรา Black Getsunova
<laughs> ย้ายวง
สำหรับคอนเสิร์ตพิเศษของพวกเรานะฮะ
ค่ะ
คอนเสิร์ต Hall of Fan Sunday Evening ตอน Get Out of My Head
ทำไมถึงต้องเป็น Blackhead คะ
จริงๆ พวกเรา Getsunova ก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่ๆวง Blackhead มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสแบบไปมีเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันบ้าง แล้วก็มีไปแอบมีไปเที่ยวกันบ้างต่างประเทศด้วยนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้ว
อ๋อเที่ยวต่างประเทศ
ใช่
โอเคค่ะ
ในประเทศก็มี <laughs> ต่างประเทศแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรานับถือวง Blackhead มาอยู่แล้ว พี่ๆเขาเป็นไอดอลของพวกเรา
ค่ะ
Getsunova ก็เลยแบบเรามีคอนเสิร์ตของตัวเองทั้งทีก็เลยอยากจะเชิญไอดอลพวกเรามาร่วมอยู่บนเวทีเดียวกัน
คือสนุกแน่นอนอยู่แล้วคือรู้ว่าพี่ๆเขาแบบเป็น professional ระดับนี้แล้วอะฮะน้องๆเราแค่เล่นตามให้ได้ก็พอแล้วครับ <laughs> กดดันนะกดดันพี่เนมกดดันไหม
กดดันไหมคะ
กดดันครับกดดันก็กดดันทุกครั้งอยู่แล้วเวลาอย่างเมื่อกี้ที่ซ้อมไปก็เป็นพี่ๆ Blackhead เล่นให้เราร้องอะไรเงี้ยก็เป็นแบบโหกดดันแค่ซ้อมก็กดดันแล้ว แต่มีความสนุก
ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้รู้สึกชิวๆกดดันยังไงบ้างไหมคะ
คงต้องตอบว่ากดดันแล้วฮะน้องมาขนาดนี้แล้วนะฮะก็ปกติเราจริงๆเราเคยแจมกันมาแล้วนะฮะจริงๆแล้วนะฮะตามเวทีเล็กๆต่างๆอะไรเงี้ยก็มีบ้างครับก็จริงๆก็สนุกสนุกก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
เราหาตรงกลางยังไงคะให้มาอยู่รวมกัน2เพลง2วงมาเป็นเพลงเดียวกัน
มันต้องมีห้องซ้อมอะครับ
เราถึงมาที่นี่ไง เมื่อกี้ได้คุยกับ guest ที่แบบ special ของงานนี้ไปแล้วมาคุยกับพระ